ว้าวด่วนใครอยากได้สกินฟรี Ultimate ดูคลิปนี้ด่วน เพราะ GM แจกสกินฟรี Ultimate ถาวรร้อยเปอร์เซ็นต์วิธีรับง่ายๆ กิจกรรมใหม่สกิน Extreme กลับมาอีกแล้วสำหรับสายฟรีดูคลิปนี้ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับริเป็นช็อปนูหนึ่งเรื่องเติมเกมแจกใหญ่เติมเยอะได้ลดเติมเยอะได้ลุ้นฉลองห้าแสน sub แจกยับ สาม ต่อครั้งแรกกับ Richman Coin ยิ่งเติมยิ่งลดและ Lucky Coin ยิ่งเติมยิ่งลุ้นลุ้นต่อแรก iPhone สิบห้า Pro Max add ไลน์เติมเกมทุก หนึ่งร้อย บาทก็ลุ้นได้ลุ้นต่อที่ สอง ยิ่งเติมยิ่งลดเติมเกมบนเว็บที่ร่วมรายการกับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดลุ้นต่อที่ สาม ยิ่งเติมยิ่งลุ้นกับ Lucky Coin ใช้ลุ้นของรางวัลใหญ่บนเว็บไซต์ richman shop dot com กดลิงก์ใต้คลิปเพื่อลุ้นกันเลย อันดับแรกขอประกาศนิดนึงนะฮะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่บอกวิธีการทำวิธีรับสกินฟรีร้อยเปอร์เซ็นต์ถาวรง่ายๆสำหรับสกินในระดับ ตัว Ultimate นั่นเองนะฮะแต่ต้องดูให้จบคลิปนะฮะวิธีทำไม่ยากแต่ทุกคนต้องดูนะฮะเพราะว่ามีจำนวนจำกัดใบไว้เลยก่อนอื่นนะฮะวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด นะฮะพฤศจิกายนแล้วนะฮะซึ่งมีกิจกรรมใหม่มาอีกแล้วนะฮะสำหรับคูปอง สามร้อย คูปองที่ใครมันเหลือเนี่ยเปิดเพื่อรับกล่องจัดเต็ม golden ห้าสิบ กล่องนั่นเองนะฮะซึ่ง ห้าสิบ กล่องเนี่ยก็จะเป็นการลุ้นรับตราอัญเชิญสกินที่ขึ้นชื่อต่างๆนานาเหล่านี้ ซึ่งใครคิดว่าดวงดีก็จัดเลยฮะ ห้าสิบ กล่องกล่องรวมและ สามร้อย ก็ลองเอา ห้าสิบ หาร สามร้อย ดูนะฮะตัดศูนย์ตัดศูนย์ก็ได้กล่องหกนะฮะโอเคไหมหกคูปองใช่ไหมทุกคนถ้าอ่านไม่ผิด <laughs> กล่องละหกคูปองก็ ก็โอเคแหละแล้วแต่คนฮะถ้ามีมีเงินก็ก็ถือว่าไม่แพงฮะ <laughs> อีกกล่องเนี่ยถ้าใครที่มีเงินลดหลั่นมาเนี่ยก็มีเจ็ดคูปองอยู่นะฮะทุกคนซึ่งมันมีเกลือด้วยนะฮะอย่างเพชรพวกนี้เนี่ยพี่ปังนะว่ามันคือเกลือชั้นเลิศเลยยิ่งกว่าเกลือสินเทาอีกเค็มแบบไม่มีคุณประโยชน์ฮะ <laughs> สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านหยุดดูคลิปนี้สักแป๊บพี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม rov มาแนะนำ ไอ ดี สกิน rare rank สูง rune ครบราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทมี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์เครดิตดีรีวิวเยอะทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขายและเพจรับซื้อ ไอ ดี rov ราคาร้อนย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายมีแบบไหนมาเสนอได้ที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์เดี๋ยวพี่พักจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับเข้าไปดูกันเลยเอ้ยไม่มีเพียงแค่นี้นะทุกคนถัดมาเนี่ยราคาเก้าคูปองเนี่ยพี่ปักเคยพูดไปแล้วนะฮะคลิปก่อนหน้านี้ใครที่มีคูปองเหลือเนี่ยก็แนะนำให้เล่นได้นะกิจกรรมเหล่านี้แต่ใครที่คูปองไม่เหลือพี่ปักแนะนำว่าเก็บไว้ก่อนดีกว่านะฮะสำหรับคนที่คูปองเหลือเท่านั้นน่าจะคุ้มกว่าเด้อมาดูอีกหนึ่งกิจกรรมนะฮะที่เพิ่งเข้ามาณวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมื่อวานนี้คือกิจกรรมเวทรังเออไม่ใช่เขาเรียกอะไรว่าวงเวทรังเกียจเออไม่ใช่มันเขียนว่าอะไรวะวงแหวนรักเกลียด ชื่อวงแหวนแปลกแปลกนะทุกคน <laughs> มุมซ้ายบนเขียนไว้ด้วยนะฮะว่าของรางวัลหายากหายากที่ไหนหาได้ที่ GM นี่แหละทุกคนของเกลือฮะ ซึ่งมันใช้ตัวคัมภีร์ขั้นสูงนะฮะในการสุ่มพูดได้คำเดียวว่าสามารถสุ่มฟรีๆกันก็ได้นะฮะมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายก่ายกองเลยนะฮะและถ้าเราสุ่มเนี่ยมันมี skin ให้เราเลือกรับด้วยสำหรับใครที่ได้ของรางวัลประเภทตัวหัวใจสีดำปริมาณเยอะๆเอาไปแลก skin ที่เราคิดว่าเราเนี่ยเล่นบ่อยๆนะฮะและมันก็คุ้มๆสำหรับพี่หมาปักเนี่ยลอเรียล skin ในระดับฮาโลวีนนี่ก็ถือว่า rare อยู่นะเพราะว่าคนก็ไม่ค่อยเล่นกันนั่นเองนะฮะ นี่คือหน้าต่างการแลกของรางวัลนะฮะที่พี่ปักอยากจะบอกเลยว่าควรจะมีตัว ถุงมือสีดำเนี่ยขั้นต่ำเนี่ยก็สิบแปดถุงมือเนี่ยลอเรียลเนี่ยระดับ skin ฮาโลวีนเนี่ยดันถูกสุดแต่ว่าตัววีร่าเนี่ย skin ของ Love Envoy นะฮะหรือว่า Envoy เนี่ย แพงสุดยี่สิบเอ็ดถุงมือเลยไม่รู้เหมือนกันว่า GM ใช้อะไรในการคัดเลือกนั้นนี้ ต่อไปก็เข้าสู่กิจกรรมที่ทุกคนเนี่ยน่าจะรอคอยคือกิจกรรมในการทำวิธีรับ skin ตัวระดับ Ultimate ถาวร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ขอบอกก่อนว่าเป็นผู้เล่นที่ต้องเล่น TikTok เท่านั้นด้วยนะทุกคนสำหรับการร่วมกิจกรรมเนี่ยตามที่เราเห็นรูปภาพเลยฮะ Garena RoV Thailand เนี่ยประกาศนะฮะชิง skin ระดับ Ultimate สิบ รางวัลแค่โชว์การเล่นป่าแบบตึงๆแบบตึงโพดๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นการเวทป่าการลัดมังกรการลัด dark หรือว่าการจุกยังไงก็ได้ขอให้โชว์และเห็นได้อย่างชัดเจนว่าคุณเล่นป่าโคตรโหดโคตรกวนตีนนะฮะอืมแล้วก็ที่สำคัญนะฮะจะต้องใช้แผ่นเสียงนะฮะย้ำว่าต้องใช้แผ่นเสียงที่ GM เนี่ยกำหนดมาด้วยนะฮะจากนั้นเนี่ยจะต้องโพสต์วิดีโอนะฮะพร้อมกับระบุ Open ไอ ดี ที่เป็นตัวเลขล้วนเท่านั้นนะฮะในแคปชั่นและติดแฮชแท็กด้วยนะฮะว่าซูชิเซฟิตและแฮชแท็กเซิร์ฟตึง เสิร์ฟไม่ใช่เซิร์ฟเอ้ยเสิร์ฟตึงถึงป่าคุณให้ครบถ้วนมาร่วมสนุกกันได้เลยจริงกิจกรรมนี้นะฮะพี่ปักจะให้ไปฟังนะฮะเสียงของกิจกรรมนะฮะเบื้องต้นนะฮะก็ไปฟังกันเลยนะครับ
いらっしゃいませยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่าน ตอนนี้ตำแหน่งฟาร์ม พร้อมให้บริการแล้ว
จับแล่เป็นซาชิมิกันไปให้หมดทั้ง jungle เที่ยววางไว้บนข้าวเป็นซูชิทั้ง jungle Yo dead from above เป็นของฝากจาก jungle ไหนใครจะเอาอีกเซตเดี๋ยวเอาไปฝากนะ people
เซฟิตช่วยด้วยเซฟิตช่วยด้วย ตอนนี้อ้วกกำลังแย่เหมือนปากของมันจะเข้ามาเติมเฮ้ยทำไมเข้ามาเติมวะ
ให้ได้เดี๋ยวขอเก็บวัตถุดิบก่อนบับฟ้ากำลังไล่ยืนใต้ป้อมเราไปก่อน
เออ จะไม่ไหวแล้วนะเชฟ
ต้องขอโทษที่ให้คอย แต่เมนูตอนนี้พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะ
ว้าว ในคอร์สมีอะไรบ้างอะอยากรู้จังเลยเชฟ
อืม มันก็มี
ข้าวน้ำปลาไหลคิวกล่องแบบร้อนๆเสิร์ฟพร้อมเทมปุระคิกซี่ร้อนๆเซตนี้ทานคู่กับบัฟฟ้าต้นเกมได้มาจากนาคอยไป invade ต้นเกมทาโกยากิหมึกเครสฉ่ำๆรสชาติลงตัวโซเดียมอย่างต่ำปิดท้ายไอศครีมกดดักวันช่ำ
สำคัญอยู่ที่การกด punish ยังไงแล้วไซโอนาระ
ก็หลังจากฟังเสียงของกิจกรรมเบื้องต้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณจะรู้เลยนะฮะว่าแผ่นเสียงเนี่ยจะต้องมีเสียงประมาณไหนถึงจะถูกใจ GM เพราะว่า GM เนี่ยกำหนดมาเองเลยนะฮะทุกคนว่าแผ่นเสียงเนี่ยจะต้องเป็นแผ่นเสียงนี้เท่านั้น ถ้าใครอยากรู้ว่าแผ่นเสียงไหนก็อย่าลืมเข้าไปในเพจ garena rov Thailand ของตัว TikTok นั่นเองนะครับ GM มีเพจด้วยนะฮะเข้าไปได้นะทุกคนแล้วระวังเพจปลอมด้วยนะฮะเดี๋ยวมันจะมีคนที่งงงวยทุกกิจกรรมว่าพี่ปักครับสำหรับ Open ไอ ดี เนี่ยเอาจากด้านไหนด้านซ้ายบนนะฮะกดไปเลยเราจะเห็นนะฮะเมื่อเขาในหน้าต่างนี้มันจะมีตัวกรงจักรหรือว่าฟันเฟืองอยู่นะฮะนี่กดไปมันจะขึ้นคำว่า Open ไอ ดี กับ Full ไอ ดี ให้เรากดคำว่า Open ไอ ดี นั่นเองนะครับมันจะมีตัวเลขล้วนให้กดคัดลอกแค่นั้นเองจบเลยฮะทุกคนอ่ะแต่บางคนเนี่ยกดมาแล้วพี่ปักครับผมไปกด Full ไอ ดี มันจะมีตัวอักษรไอ้ตัวอักษรเนี่ยมันใช้ไม่ได้นะทุกคน Full ไอ ดี ย้ำว่าใช้ไม่ได้จะต้องเป็นตัวเลขล้วนๆเท่านั้นโอเคไหม และนี่คือกิจกรรมใหม่ล่าสุดที่เจมประกาศออกมานะฮะณวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนเออไม่ใช่พฤศจิกายนนะฮะมาแน่นอนนะฮะสำหรับกิจกรรมพิธีอัญเชิญ skin ในระดับตัว Cyber Core หรือว่า skin ในระดับของ Extreme นั่นเองนะครับการอัญเชิญ skin เนี่ยพี่ปักไม่แน่ใจนะฮะมาในรูปแบบกิจกรรมที่ต้องใช้คูปองมากมายหรือว่าใช้คัมภีร์ขั้นสูงในระดับไหนแต่จากภาพลุ้นเนี่ยมาแน่ฮะวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด เตรียมใจอดใจรอกันสักประเดี๋ยวเดียวเนี่ยโดนจัดแน่นอนเฮ้ยตามที่พี่ปักสัญญาเลยนะฮะว่าพี่ปักเนี่ยจะพยายามขึ้นตัว Diamond หรือว่าขึ้นในระดับ rank คอนได้เพราะว่าเนี่ยไม่ได้เล่นนานแล้วแต่พักหลังเนี่ยเริ่มกลับมาเล่นนะฮะกำลังไต่ rank นะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย rank เนี่ยลดลงวบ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 เลยนะทุกคนและที่สำคัญอย่าลืมนะฮะถ้าเราไต่ rank หรือว่าเล่นกิจกรรมของเกม rov เนี่ยอย่าลืมมารับของรางวัลฟรีๆกันด้วยเด้อที่สำคัญที่สุดนะฮะสำหรับตัวฮีโร่ใหม่ที่แจกฟรียกเซิร์ฟอย่างน้องมิงนะฮะจะได้รับถาวรแล้วนะฮะในวันพรุ่งนี้สำหรับพี่มาปักส่วนบางคนเนี่ยอาจจะได้รับถาวรแล้วเพราะว่า login ต่อเนื่องใช่ไหมเออนึกว่าบอกหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาเล่นโชว์กันฮะมิงเนี่ยออกของยังในคอมเมนต์มาด้วยนะครับสำหรับใครที่เล่นเป็นเนี่ยก็บอกมาหน่อยว่าต้องเล่นยังไงพี่มาปักพี่มาปักนี่ลงไปเล่นหนึ่งหนึ่งแล้วนะมิงก็ถือว่าโหดนะแต่มันสำหรับคนที่เล่นเป็นด้วยมันเหมือนมันเป็นสาย heal แล้วก็ผสมเวทอะสำหรับพี่หมาปักก็แรงอยู่ในระดับหนึ่งแต่พี่ปักเล่นไม่เป็นฮะแรงยังไงก็ไม่สู้คนในใจของเธอ <laughs> เราเล่นนะทุกคนอุ้ย skin ดีๆทั้งนั้นแต่ไม่มีเงินสักบาทเลย วันนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรที่จะพูดเยอะแยะมากมายนะฮะเพราะว่าอธิบายกิจกรรมใหม่ไปหมดแล้วนั่นเองนะครับนี่บางตัวพี่ปักก็ไม่มีนะฮะนี่อย่าลืมนะฮะใครที่อยากได้ skin ในระดับ Ultimate นะฮะไม่ว่าจะเป็นน้องวูคองน้องหม้อทอดหรือว่าน้องตัวนี้นั่นเองนะครับก็ไปลุ้นรับกันได้นะกิจกรรมง่ายๆแจก skin ฟรีในระดับ Ultimate สิบ รางวัลเออวันนี้จากลาไปแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะฮะรักทุกคนนะฮะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บหมวกจ้าอุ้ยดูดิเท่มากๆเลย